สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ
รายการอะไร GuHewSo
อ่าซึ่งวันนี้ <laughs> เราจะทำสุกี้กัน นี่สุกี้ สุกี้เนี่ย มันไม่ได้มีอะไรนอกจากใส่ แล้วก็ต้ม เพราะฉะนั้นมันจึงไม่เป็นประเด็น ก็ต้มใหม่ แต่ประเด็นก็คือจะมาแกะกล่องเจ้านี่กันดีกว่า M Audio Keystation 88 E S มี แปดสิบแปด คีย์ Semi-Weight ยู เอส บี MIDI Controller เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เห็นอินเทอร์เน็ตเขาเรียกว่าอะไรนะ คีย์ใบ้ คือมันเป็นคีย์บอร์ดแบบไม่มีเสียงของตัวเอง ก็ต้องใช้ในคอมเอา อ่า สิ่งที่แกะออกมาเจอปุ๊บ เราก็จะเจอเจ้านี่ยาวปื๊ด แปดสิบแปด คีย์ แล้วเราก็จะเจอ อ่า คู่มือ driver เล็กน้อย แล้วก็สาย ยู เอส บี หนึ่งเส้น ซึ่งความประทับใจแรกที่ เอ๊ะ ไม่เกี่ยวกับไอหมีนี่นะ ความประทับใจแรกก็คือ วิธีใช้มันง่ายมาก แกะมาปุ๊บ เสียบสาย ยู เอส บี กับคอม อ่า กับ Mac ในที่นี้ไม่ได้เอา Mac มา ก็เสียบกับ iPad ด้วย อ่า Camera Connector Kit ที่มันจะมี ยู เอส บี ปุ๊บ เสียบปุ๊บ เปิดโปรแกรมมาปุ๊บ เปิดเครื่องปุ๊บ เล่นได้เลย
<laughs>
โอ้โห เก่งมาก
เอาใหม่เอาใหม่
อ่าโอเค
ถูกปะ
เกือบถูกนะ เล่นได้แล้ว ง่ายมาก แกะ เสียบ เล่นเลย ไม่ต้องมีปลั๊ก ไม่มีการลง driver อะไรใดๆทั้งสิ้น เสียบแล้วเล่น ไฟฟ้าใช้จาก ยู เอส บี เลย นี้ขโมยไฟ iPad มาใช้ ลำโพง iPad ก็อนาถไปนิดนึง เสียงเบา ก็เลยใช้ลำโพงหมีน้อย หน้าโหด แต่ยิ้ม โอ้ ไพเราะ จับใจ
เล่นนี้ก็ได้
เล่นได้ทั้งใน iPad และตัวคีย์ โอ้ ทำให้เราเข้าใจสาวก Mac มากขึ้นว่าเขามีความสุขยังไง แกะ เล่นเลย มีความสุข ถ้าเป็น Windows ล่ะ แกะลง driver โอ้ หา driver ไม่เจอ เปิดอินเทอร์เน็ต ดาวน์โหลด อัปเดต นู่นนี่มากมาย โปรแกรมปุ๊บ ไม่มีอีก ต้องหาเสียงมาลง
อันนี้เปลี่ยนได้ด้วยนะ
นี่ อันนี้เราใช้ GarageBand
เป็น grand piano เมื่อกี้เสียง grand piano
อ่าฮะสามารถเปลี่ยนเสียงอย่างง่ายได้นี่
เราอยากเป็นเครื่องอะไร เอาเรามาลองโหมดเบสแล้วกัน Retro Bass อ่ะอยากได้เสียงเป็น Retro Bass ไหนลองเล่นซิ นะ
เลิศๆอ่ะ
มีฟังก์ชันให้เล่นเยอะมากสำหรับ GarageBand เป็นรีวิวประกาศ GarageBand ไปในตัว มีทั้งหมดอ่ะคีย์บอร์ด ก็จะมี grand piano classic grand electronic piano เวอร์ตี้ไม่รู้จักคลาสสิกก็จะมีประมาณอีกแปดตัวเบสอีกแปด lead อีกแปด pad อีกแปดฟังก์ชันอีกแปด เยอะมากเพียงแค่เราซื้อมาตัวเดียวเราเล่นเสียงได้ถึงเมื่อกี้แปดหนึ่งแปดสามสิบสองสามสิบสี่สี่สามสี่สี่สิบกว่าเครื่องภายในตัวเดียว
ว้า ว้า
อ๋อ
ราคา GarageBand ใน App Store ตอนนี้เท่าไหร่รู้ปะ
GarageBand ตัวนี้
GarageBand
App Store ก็ เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญค่ะ ราคาเดียว
สำหรับ iPad ถูกมาก
สำหรับ iPad ถูกมาก
คูณสามสิบแล้วก็ยัง
ประมาณ สามร้อย
ถูกมาก แต่ได้
แล้วเราได้ แปดสิบเสียง
สิ่ง มากมายขนาดนี้
เพราะว่าแต่ละเสียงนี่ก็ยังมีปรับได้อีกนะ ว่าแบบเอาเสียงยังไงปรับขนาดไหนแต่งเพลงได้ในตัวเดียวเลย
ใช่ แล้วสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ หัดเล่นก่อน <laughs> ยังเล่นไม่เป็น ซื้อสิ่งนี้มาเพื่อจะหัดเล่น นะ
เนี่ย
เสียงไพเราะเพราะพริ้งละ นี่ขนาดเล่นไม่เป็นกดมั่วๆ
ยอดมาก นี่เล่นไม่เป็นแล้วก็มั่วๆไป มี
ก็ยังได้ขนาดนี้
เครื่องเครื่องอะไรก็ลองเล่นไป
นี่อาจจะต้องกดเป็นคอร์ดนิดนึงปุ๊บ เฮ้ย คอร์ดอะไร
โอ้ดูอลังการขึ้นทันที อ๋อ
เอ้ยเอื้อมไม่ถึง
แค่นี้ก็ได้เอฟเฟกต์แบบคร่าวๆแล้ว
ว้า ว้า
ว้า
ประทับใจจริงๆ สรุปเลยว่า แหลมอ๋ออ๋อลืมไปมันจะมี panel ตรงนี้ให้เล่นอีกนิดนึง
เหมือนกันเลยนี่
อ่านุ่นลองกดอะไรทิ้งไว้สักอย่างหนึ่งปึ๊บ
เบามากเชียว
กดรัวๆเลย เห็นนะเราก็จะได้เพลง techno dance ละ มี panel ให้เล่นตรงนี้ปึ๊บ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 อันนี้อะไรไม่รู้ ต้องไปหัดเล่นก่อน
เหมือนกันนี้ป่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน ก็ volume ตรงนี้มีปรับได้ที่ตัวนี้ก็ได้ ด้วย แล้วก็พวก Advanced Function เดี๋ยวขอเวลาไปศึกษาก่อนว่า ศึกษาก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่ตอนนี้คือง่ายมาก ง่ายมากที่จะสนุกที่จะ enjoy กับมัน คือ plug and play จริงๆ สุดยอด นี่คือสนุกสนานมาก
สนุกมาก
สนุกมาก
เล่นกับหัวยังได้อ่ะใช่ อันนี้ไม่ใช่ละ
ขอชาบูพระเจ้า
ติดจอบ
สตีฟ จ็อบส์ที่ มีความสนุกสนานให้พวกเรา เล่นกันขนาดนี้ ครับ
ในอนาคตก็ อาจจะมีกลองกีตาร์ตามกระดาษแบนหรือเปล่า น่ากลัวจริง
เฮ้ย อันนี้เป็นกลองได้นะ
เอาจริงเหรอ
จริง ลองเปลี่ยนอ่า
ไหน
เปลี่ยน instrument ดู อ่า เปลี่ยนเป็นกลอง
อ้าวแล้วมันจะได้เป็นอะไรอ่ะ
เล่นได้ อ่ะ
ฮะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ทำไงอ่ะ ไม่ได้ เอาฉลาดอ่ะ ฮะอ้าวเสียงมาจากไหนอ่ะ บ้าแล้ว ไหนลองฝั่งนี้บ้างดิ
คือมันเล่นได้แต่ว่าเราต้องรู้ว่า panel ของมันอยู่ตรงไหน
อย่าพยายามมันไม่ใช่ของของมัน
จริงๆ เขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละ
เหรอ เออ เดี๋ยวไปหาสูตรมา
ได้หมดกีตาร์เบสอะไรได้หมด
เอาจริงเหรอ
อืม ลองเปลี่ยน instrument ดู
อันนี้เหรอ โอ้โห
เราก็กดคอร์ดเปียโนเนี่ยแหละ แต่มันจะออกมาเป็นกีตาร์
คุ้มจริงๆคีย์ใบของเรา คีย์บอร์ดใบ
เพราะมันใบ้ไงเราก็เลยใส่ภาษาอะไรให้มันก็ได้ คือซึ่งไอตัวคีย์บอร์ดที่มันจะมี เสียงเยอะอย่างนี้เนี่ย มันก็จะต้องมีราคาสูงไปด้วย ทีนี้เราใช้ซอฟต์แวร์ เทพ อันนี้ที่มันถูกเพราะอะไร เพราะเราตัดราคา iPad ออกไปไง
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่แพ้แห้ง
ถ้าเอ้ย ตัดราคา iPad ออกไป
ก็คุ้มอยู่ดี
มันก็ รวม iPad ด้วยก็ยังคุ้มอยู่ดี
ใช่
อ่า
iPad ประมาณสามหมื่นนะตีซะ
อ๋อใช่ อ่า ได้ โอเค ถ้างั้นก็ยังคุ้มอยู่ดี
ยังคุ้ม
มันก็มีคีย์ อ่า ที่เขาบ่นว่าแข็งไปหน่อย แต่เราเล่นไม่เป็น เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่ามันแข็งหรือเปล่า
อันนี้คือแข็งเหรอ
อืม เขาบอกว่ามันแข็งไปนิดนึง เล่นแล้วจะอาจจะเมื่อยมือไปหน่อย
อ๋อ
ใครอยากสนุกสนานก็ไปจัดมาได้ ตัวนี้ M Audio Keystation 88 E S Semi Weight ยู เอส บี ง่ายมาก เสียบแล้วก็เล่น แล้วก็จะสนุก สนุกไหม สนุก
สนุกมาก
สนุกจนลืมสุกี้ไปแล้ว
ยังไม่ไหม้นะยังเฮ้ยได้กลิ่นไหม้แล้ว
เฮ้ย เอาอะไรมาคนเร็ว
ไปเร็ว
โอเคไปทำสุกี้ต่อก่อน